พี่น้องครับ หลังจากมีข่าวออกมานะครับว่าสำนักงานประกันสังคมนะครับ เพิ่นได้เรียกเงินเยียวยาโควิดคืนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงหรือบ่แม่นนะครับ มื้อนี้สิมาเว้าสู่ฟังครับพี่น้องครับ จากกรณีที่สื่อมวลชนนะครับ เพิ่นได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับการเรียกเงินคืนนะครับ ตามโครงการเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนให้ผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ ก็คือผู้ประกันตนมาตรา 40 ในช่วงโควิด 19 นะครับ ทางด้านของโฆษกสำนักงานประกันสังคมครับพี่น้อง เพิ่นขอเรียนชี้แจงนะครับว่าการพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ได้รับอนุมัติจากรัฐบาลครับพี่น้อง ในส่วนของการเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็มีเงื่อนไขที่สำคัญนะครับที่ต้องพิจารณา ก็คือ หนึ่งนะครับ สถานะความเป็นผู้ประกันตนในช่วงที่มีการอนุมัติโครงการครับพี่น้อง สองนะครับ พื้นที่ที่ประกอบอาชีพหรือที่พักอาศัยนะครับ อยู่ในขณะนั้นเนี่ย ท่านจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่เป็นสีแดงนะครับ ตามประกาศของรัฐ ซึ่งมีการทยอยประกาศเป็นระลอกระลอกนะครับ ก็รวมทั้งสิ้น 29 จังหวัดครับพี่น้อง สามก็คือการจ่ายเงินสมทบนะครับ อันนี้จะต้องอยู่ในช่วงระยะเวลา และก็ตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการนะครับ สำนักงานประกันสังคมเพิ่นได้เร่งดำเนินการจ่ายเงินเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกันตน แต่ว่าเนื่องจากเงื่อนไขการได้รับสิทธิ์ครับพี่น้องที่ซับซ้อน ดังที่ผมได้เว้าให้ฟังบางหั้นนี่นะครับ ก็ประกอบกับจำนวนผู้ประกันตนเนี่ยมาตรา 40 นะครับ ได้เพิ่มขึ้นจากจำนวน 3.6 ล้านคนนะครับ เป็น 9.6 ล้านคน แล้วก็ในช่วงที่เปิดโอกาสให้ผู้สมัครนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา 40 เนี่ยรายใหม่นะครับ รับสิทธิ์เยียวยาได้ อันนี้เพิ่นจึงจำเป็นต้องใช้ระบบไอทีนะครับ ในการประมวลผลตรวจสอบสิทธิ์ เพื่อโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ให้ผู้ประกันตนนะครับ ได้อย่างรวดเร็ว บรรเทาความเดือดร้อนได้ทันเหตุทันการนะครับ แต่ว่าเนื่องจากงบประมาณที่ใช้ดำเนินการนะครับ มาจากโครงการเงินกู้ของรัฐบาลนะครับ ดังนั้นเมื่อเสร็จสิ้นโครงการเยียวยานะครับ เพิ่นก็จะต้องมีการตรวจสอบ แล้วก็รายงานผลการดำเนินงานนะครับ ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จากการสอบทานข้อมูลการดำเนินงานนะครับ โดยละเอียดนี่ เพิ่นก็พบว่าเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ที่ซับซ้อนนะครับ เฮ็ดให้มีการจ่ายเงินเกินสิทธิ์ให้กับผู้ประกันตน ก็เลยจำเป็นต้องแจ้งผู้ประกันตนนะครับ ให้ดำเนินการส่งเงินดังกล่าวนะครับคืนนะครับ ถ้าหากว่าผู้ประกันตนนะครับบ่สามารถส่งเงินคืนได้ในคราวเดียวนะครับ ท่านก็สามารถดำเนินการขอผ่อนชำระเป็นรายงวดได้ โดยขอให้ติดต่อสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่นะครับ หรือว่าจังหวัด หรือว่าสาขาที่รับผิดชอบต่อไปครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาเว้าสู่ฟังในมื้อนี้นะครับ ถ้าพี่น้องเห็นว่าสิ่งที่ผมได้นำมาเว้าสู่ฟังเนี่ยเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าเกิดว่าบ่อยากพลาดเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ที่จะนำมาเว้าสู่ฟังต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้นะครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าโอกาสหน้า สำหรับมื้อนี้ไปละครับผม สวัสดีครับ